เรามาถอยหลังกลับไปดูเรื่องราวของอุปกะชีวกกันสักนิดหนึ่งท่านผู้ฟัง อุปกะชีวกนี้ในเดิมทีนี่ถือว่าเป็นเป็นพราหมณ์เป็นนักพรต ที่ถือว่าเป็นผู้ที่มีวิชาและเป็นที่เคารพ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนายพรานคนหนึ่ง นายพรานคนนี้นี่เคารพอุปกะชีวกมากในครั้งที่เป็น นักบวชในครั้งนั้น ไม่ว่า อุปกะชีวกต้องการอะไร จะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเรื่องนู้นเอาเป็นว่า ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้อะไร นายพรานผู้นี้ต้องจัดแจงหามาให้ จงได้ เพราะว่าเคารพมากเคารพมากไม่ว่าอาจารย์จะพูดเรื่องอะไรอยากได้อะไรเคารพมากแล้วก็ไม่เคยขาดว่างเว้นไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามแต่กลับมาเนี่ยต้องมาหาอาจารย์ก่อนก็คืออุปกะชีวก แน่นอนที่สุดคนเราก็จะต้องประกอบสัมมาอาชีพนายพรานก็ต้องเข้าป่า ถ้าเข้าไปในระยะใกล้ๆก็ไม่เป็นปัญหา แต่อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานผู้นี้เกิดมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องใช้เงินเพราะลูกก็โตเป็นสาวกำลังเป็นสาวละอ่อนและ หนึ่งต้องมีเงินเพราะว่า เมียของนายพรานนี้ไม่มี ก็อยู่กับลูกสาวสองคน ก็เป็นห่วงลูกสาวลูกกำลังโตเป็นสาวและเราก็จะมาหาล่าสัตว์ให้แต่ลูกกินอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ทีเราก็แก่ไปหน้าประกอบกับไปฟังธรรมของอุปกะชีวกคือพราหมณ์ตอนนั้นเกิดศรัทธาอยากบวชอยากเป็นผู้ถือบวชบ้าง คืออยากเลิกและอาชีพล่าสัตว์นี่ไม่เอาละ ฟังธรรมบ่อยๆก็เลยอยากจะเป็นผู้มีฤทธิ์ คืออุปกะ ชีวกเนี่ยถือว่าเป็นนักบวชในศาสนาพราหมณ์ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ต้องมีมากมายก่ายกองแต่ที่ไม่มีแน่ๆก็คือ ภูมิธรรมภูมิปัญญา เหมือนที่พวกเราพากันเรียนกันอยู่ก็คือ คำว่ากิเลสเนี่ยไม่มีสำหรับสำหรับศาสนาพราหมณ์มีแต่ เทวดามีแต่ผู้มีฤทธิ์แล้วก็มีแต่อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ แน่นอนที่สุดว่าผู้ที่ จะเป็นที่ยอมรับของผู้คนจำเป็นจะต้องมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ อย่างน้อยๆก็ต้องมี รูปฌานสมาบัติสี่ หรือถ้าเจ๋งไปกว่านั้นหรือเก่งไปกว่านั้นก็ต้องมี สมาบัติแปดก็คือมีทั้งรูปฌานสมาบัติสี่และรูปฌานอรูปฌานสมาบัติแปดประกอบกันซึ่งเราเรียกว่าวิชาแปด ท่านทั้งหลายอย่างที่กล่าวมาแล้วบางคลิปแกะดำคัมภีร์ชีวิตจะพูดถึงวิชาแปดไว้ซึ่งจะพูดถึงรูปฌานสี่และอรูปฌานสี่ที่เป็นสมาบัติ เดี๋ยวถ้าหากมีโอกาสจังหวะที่เหมาะเจาะจะตั้งใจทำตัววิชาแปดให้ท่านฟัง แต่ตอนนี้เรากำลังเดินเรื่องอยู่ในเรื่องของอุปกะเรากำลังพูดถึง ประวัติของอุปกะก่อนที่จะเดินทางมาพบกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย มีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงได้เดินและเหเร่ร่อนซัดเซพเนจรมา ก็กลับมาอยู่ที่พรานเหมือนเดิม พรานนั้นก็นึกในใจว่าเอถ้าเราได้แต่เนื้อสัตว์เล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอจะได้อะไร นั่งคิดอยู่อืม คิดว่า เที่ยวนี้ก็เลยเรียกลูกสาวมา ก็บอกลูกสาวว่าลูกเอ้ย พ่อว่า มันถึงเวลาแล้ว ที่พ่อจำเป็นจะต้องเตรียมการเอาไว้ให้ลูกลูกก็เป็นลูกผู้หญิง ต่อไปในภายภายภาคหน้าก็ต้องมีมีคู่ครองมีผู้ชายมามารักมาชอบก็ต้องออกเรือนไป ตัวพ่อเองนี่ก็แก่ลงไปลงไปทุกวัน พ่อคิดว่าพ่อก็อยากจะเป็นนักบวชไปอยู่ในสำนักของท่านอุปกะ แล้วก็ประกอบกับช่วงนี้ท่านอุปกะก็ สอนธรรมและวิชาต่างๆให้กับพ่อเยอะ พ่อเลยคิดว่าอยากจะไปถือบวช ดังนั้นถ้าพ่อจะไปถือบวชได้พ่อก็จำเป็นที่จะต้องจัดแจงเตรียมการต่างๆเอาไว้ให้ลูกเป็นอย่างดี พ่อเลยคิดว่าเที่ยวนี้พ่อจะเข้าป่าลึกหน่อย นู้นอาจจะเป็น เดือน อาจจะเป็นเดือนเพราะต้องเข้าป่าลึก ดังนั้น พ่อก็เป็นห่วงลูกก็เป็นห่วง แต่ลูกก็โตแล้วญาติพี่น้องเราในละแวกใกล้เคียงก็พอมี แล้วก็เพื่อนๆของลูกก็พอมีพ่อก็ไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่พ่อห่วงเรื่องหนึ่งลูก ก็คือ พระอาจารย์อุปกะนะสิ ท่านอยู่ในป่านู่นโดยลำพัง โดยปกติแต่ละวันแต่ละวันผู้ที่เข้าไปอุปถากคอยดูแลว่าท่านขาดเหลืออะไรนี่ก็ถ้าเอาหลักๆก็มีแต่พ่อคนเดียวนะลูก ส่วนใหญ่ก็ชาวบ้านมาขอให้ช่วยอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีบ้าง แต่หลักๆนี่มีพ่ออยู่คนเดียวตอนนั้น พ่อก็รู้สึกเป็นห่วงท่านอุปกะซึ่งเป็นอาจารย์ที่พ่อเคารพมาก ในระหว่างที่พ่อเดินทางเข้าป่าไปนี้นะ พ่ออยากจะขอให้ลูกเนี่ย ช่วยไปเป็นธุระเรื่องอุปถากท่านอุปกะที่เป็นอาจารย์ของพ่อ เหมือนที่พ่อทำลูกพอจะทำได้ไหมลูก ส่วนลูกสาว เมื่อฟังคำเล่าอธิบายของ อาพ่อที่เป็นนายพราน ก็เลย ตอบพ่อกลับไปว่า ไม่ใช่ปัญหาหรอกพ่อเรื่องนี้ เพราะว่า อะไรที่พ่อเคารพ ลูกก็เคารพตามอยู่แล้วพ่อพ่อไม่ต้องห่วงเรื่องนี้พ่อสบายใจได้เลยโอเซเลยนะพ่อแหมพามปากแปรมาเชียว <laughs> วันนี้เราไม่เอาสามเกลอมาเล่าเพราะว่าเป็นเรื่องพุทธประวัติ เกรงว่าผู้ที่เคารพในพุทธประวัติก็จะพากันตำหนิได้ ดังนั้นแกะดำก็เลยเลือกที่จะเป็นผู้เล่าเอง ลูกสาวก็ยืนยันกับพ่อที่เป็นนายพราน ยืนยันว่ายังไงยังไงพ่อไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวลูกจะจัดแจงให้ไม่ว่าท่านพ่อเคารพพระอาจารย์ อุปกะยังไงลูกก็จะเคารพอย่างนั้น เมื่อพ่อที่เป็นนายพรานได้ยินอย่างนั้นก็ เออดีใจโอ้ดีมากลูกโอ้ดีดีมากลูกพ่อไม่เสียแรงที่พ่อเป็นห่วงรักโอ้ดีมากลูกดีมากดีมาก เอาถ้าอย่างนั้นพ่อก็จะได้คลายกังวล ถ้าพรุ่งนี้เช้าพ่อจะออกเดินทางแต่เช้านะลูกนะ ลูกก็จัดแจงข้าวของต่างๆอันไหนที่พ่อเคยจัดท่านอุปกะเนี่ยท่านจะชอบ อาอาหารที่ไม่ค่อยจะมีกลิ่นคาวเท่าไหร่อย่าไปทำเค็มมากนะลูกนะ ท่านเนี่ยเค็มอยู่แล้วโอ้ไม่ใช่ ท่านเป็นผู้ที่ไม่ฉันอะไรที่มีรสชาติเยอะนะ จ้าจ้าพ่อ ก็ส่วนใหญ่ก็หนูเป็นคนทำให้พ่ออยู่แล้วนี่ เออแล้วลืมไปโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอ้าวงั้นพ่อไม่เป็นห่วงพ่อไปนอนก่อนนะลูกนะจ้าจ้าพ่อจ้าจ้า ก็เรียบร้อยพอลูกคุยกันเรียบร้อยโอ้นายพรานก็สบายใจ สบายใจละไม่เป็นห่วงละอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก็นอนหลับตื่นเช้ามาพรานก็เดินทางเตรียมตัวจัดแจงไป ซึ่งแต่ก่อนหน้าที่จะมาคุยกับลูกสาวเนี่ยนายพรานก็ได้คุยกับ อุปกะไว้แล้วล่ะอาจารย์พราหมณ์ นักพรตอุปกะไว้แล้วว่าจะให้ลูกสาวเนี่ยมาเป็นอุปถากแทนขาดหรืออะไรก็บอกท่านต้องการแบบไหนผมลูกสาวผมก็จะดูแลให้อย่างนั้นซึ่งก็ อุปกะก็ทราบแต่ว่าอุปกะนี่ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นลูกสาวของ พรานที่เป็นลูกศิษย์เลย ไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าเขาไม่เคยพาไป แน่นอนที่สุดล่ะ ไม่เคยเห็นก็คือไม่เคยเห็นแล้วดูที่ว่าเห็นแล้วจะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นพรานก็เดินทางเข้าป่าไปล่าสัตว์จะกี่วันนั้น อย่าเพิ่งเล่าเพราะว่าเรา จะเล่าเรื่องของอุปกะชีวกอยู่พรานก็เข้าป่าไป ในวันรุ่งขึ้นเรียบร้อย ลูกสาวของพรานก็เดินทางเราเรียกว่านางดอกไม้ละกันนางสาวดอกไม้ดอกไม้แปลว่าสวยงามเออ หญิงสาวนางดอกไม้ละกันนะถ้าสมัยพวกเราก็เรียกว่าเจ๊ดอกไม้มั้งนะ คุณดอกไม้นะ flower <laughs> flower <laughs> นางดอกไม้ นางสาวดอกไม้ก็สาวละอ่อนเนาะกำลังขบเพาะเลยสิบหกสิบเจ็ดอะเนาะอืมกำลังขบเพาะเจ้าแหละ ซึ่งตอนนั้นก็มีหนุ่มๆมาด้อมๆมองๆนะแต่นกขุนทองไม่ร้องกรูนะเพราะว่ายังไม่กล้าเท่าไหร่เพราะว่ากลัวหน้าผากลัวปืนในพานก็ยังไม่กล้าร้องกรูนะ ก็หลังจากนั้นนางสาวดอกไม้ก็นำนะ ข้าวของต่างๆไปจัดเตรียมแต่งกายเสื้อผ้าอาภรณ์ทันสบายเนาะสาวสำน้อยแตกเนื้อสาวใหม่ๆ แต่งเนื้อแต่งตัวเข้าไปสะอาดสะบ้านสะอาดสะอ้านมันก็ต่างตาละสิ ใครเห็นก็ลงจากบ้านก็ว้าย แหมเสียดายนะพราหมณ์ชูชกมันอยู่ในเรื่องด้วยนะ <laughs> จะไปขอทานเลยเนี่ย <laughs> ก็เดินทางไปถึง อย่างอาสมของอุปกะชีวกคืออุปกะพราหมณ์ ก็ไม่มีอะไรพระอุปกานั้นไม่ได้สนใจเรื่องกามคุณอยู่แล้วเพราะนักพจน์ปฏิบัติเขาก็จะพิจารณาเรื่องอาการสามสิบสองธาตุสี่เป็นพลังอยู่แล้วเขาจบรูปฌานสมาบัติเขาไม่ได้ยินดียินร้ายอยู่แล้วเรื่องเหล่านี้เขามองเฉยๆแต่ว่าท่านทั้งหลาย น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อน ภาษาอะไรหัวใจอ่อนๆของชายชราชื่อว่าอุปกะ จะไม่สะทกสะท้าน นี่สิ โอ้ วันแล้ววันเล่าวันที่หนึ่งก็เฉยๆแต่ก็ตรึงจิตอยู่นิดหน่อยเอ๊ะก็นั่งกรรมฐานแล้ว พุทธรูปน้องไม่เที่ยงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่เที่ยงโอ้ วันแรกพอทุเลา วันสองก็มาใหม่และที่สำคัญที่สุดนางสาวดอกไม้นี่พูดจาเพราะเพราะ อาท่านอุปการฤาษีถ้ามีอะไรให้อีฉัน รับใช้หรือขาดเหลืออะไรอย่าได้เกรงใจนะเพราะว่าพ่อบอกไว้ให้ดูแลท่านอย่างดี ไม่ต้องห่วงนะเจ้าค่ะ โอ้โห อุปกะฤาษี อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูเอ้ยน้องนะหนูไม่เป็นไรลักเอาเอาแค่นี้แหละนะ วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สามนายพรานก็ยังไม่กลับมาเอ้าก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆก็สวยไปเรื่อยๆเนาะ สวยไปเรื่อยๆตามภาษาสวยไปเรื่อยๆนั่นแหละใช่เลยใช่เลยใช่เลยอุปกะรู้สึกจะอยู่ในภวังค์แห่งการตกหลุมรัก นางสาวดอกไม้โดยไม่รู้ตัวมาแล้วสิท่า แย่จังละอุปกะกรรมฐานก็แล้ววิปัสสนึกวิปัสสนา แย่ว่ะแย่จังว่าทำไมเราเป็นอย่างนี้นี่วิชาเราจะเสื่อมเพราะว่า สาวน้อยคนนี้แน่ๆเอ๊ะมันมีกรรมยังไงเนาะแย่จังเลยข่มจิตข่มใจ วันแล้ววันเล่าแย่ลง ท่านทั้งหลายท่านผู้ฟัง ไอ้ป่วยกายกินยาหายได้ แต่ถ้าป่วยใจ มันแย่ลงมันทรุดลงทรุดลงหน้าตาจากที่เคยผ่องใสโวหารคำพูดคำจาที่เคยชัดเจนก็เริ่มไม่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 คนมาหาก็ท่านอาจารย์สบายดีหรือเปล่าบางคนจะสังเกต ท่านอาจารย์มีอะไรทุกข์ใจไหมอะไรประมาณนี้ อุปกะเองก็ไม่ไม่ได้แสดงอะไรมากมายนักกับ ลูกศิษย์ลูกหาอื่นๆที่ถามก็ยังทรง วางมาดเป็นครูบาอาจารย์อยู่เช่นเดิมแต่ว่าในใจเนี่ยโอ้ตรมมาก ก็ไม่เป็นไร ก็ข่มไม่ได้ก็ไม่ต้องข่มกันละอุปกะว่าอย่างนั้นถ้าจากนั้นก็เรามีพูดมีมีหยอดนะมีคำหยอดด้วยอุปกะมีหยอดอ่าหนูอย่างนั้นมียังมีคำชมมีคำ มีคำคำพูดพิรมนะอุปกะก็เริ่มมีตามภาษาชายแก่เห็น หญ้าอ่อนหรือโคแก่เห็นหญ้าอ่อน ชายชรากับสาวดอกไม้โอ้ก็ ก็รู้สึกดีนะ นางสาวดอกไม้หรือลูกของนายพรานนี่ก็ มีขวยเขินมีอมยิ้มมีกระมิดกระเมียนอยู่นะ เออ แน่นอนที่สุดท่านผู้ท่านผู้ฟัง ถ้าผู้ชายคนใดไปหยอดคำหวานคำอะไรเนี่ยกับสตรีและผู้หญิงมีอ้อยอิงมีกระมิดกระเมียนเนี่ยมันแหมมันก็ประมาณว่าเตะเข้าโกตัวเองไปร้อยหนึ่งก็ไปสักร้อยห้าสิบแบบ เอ็ม ร้อยแล้วกันเนาะ เออพัฒนามาเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบเลยไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย อุปกะก็น่าจะร้อยห้าสิบน่าจะเกินแล้วล่ะคงจะไม่มี limit พลุ่งเพราะโอ้มีความอุ้ยเราความแก่หายไปสดใสสดชื่นสดใสสดชื่น นั่นเอง ตอนนี้อุปกะก็แหมดูชัดเจนเสียงใสแจ๋วลูกศิษย์ลูกหาอื่นมาหาก็เสียงใสฟังชัดเจนมา รู้สึกว่าตัวเองมีมีหวังสาวสำน้อยนี่สาวดอกไม้นี่ น่าจะ มีใจให้คิดอย่างนั้นละกัน กำลังมีความสุขอยู่ไม่กี่วัน นายพรานผู้เป็นพ่อก็กลับมากลับมาเสร็จก็นำเนื้อมาจัดแจงให้เอาไปขายได้เงินได้ทอง นางสาวดอกไม้ก็ไม่ได้มาสิอย่างนั้น เออไม่มาแบบเดิม ยังไม่พอไม่มาไม่พอแล้วพราหมณ์อุปกะก็มามากราบอาจารย์มาเขามาหาอาจารย์เสร็จก็คุยอยู่ตอนนี้ อุปกะเนี่ยเคยมองทางไงมองทางนางสาวดอกไม้ไง เที่ยวนี้ก็ต้องมองทุกวันแต่นี้พอเห็นนายพรานมาอุปกะในใจตกไปอยู่ตะตุไปใจตกเลยอยู่ใต้ถุน <laughs> ไม่ต้องตะตุ่มตกดินไปเลยตกใต้ใต้ถุนไปเลย วูบโอ้ แต่ก็อืมอืมช่างเถอะก็ยังข่มอารมณ์อยู่ ตัวในพรานมาถึงก็ดีใจเห็นอาจารย์โอ้มาถึงกล่าวมาจับนวดขาอาจารย์เป็นไงมั่งผมให้ลูกสาวเขามาดูแลเป็นยังไงไม่ไอ้เจ้าเจ้าดอกไม้มันทำอะไรให้ผิดจิตผิดใจไปก็ท้าพูดคนไม่ได้เจอกันนานมันจะปากจ้อจ้อจ้อโอ้อาจารย์ยังยังยังโอ้พูดไม่หยุดอุปกาก็นั่งคิดแต่นางสาวดอกไม้คิดแต่เรื่องนางสาวดอกไม้ก็เออเอออืมเอออืมอืมอาจารย์อาจารย์ครับตอนนี้เดี๋ยวตรงนี้ผมเล่าแล้วผมต้องไปโชว์อีเห็นอาจารย์นะผมโอ้เล่าไม่ไม่หยุดผีเจาะปากมึงมาพูดยังไงวะอุปกะคิดอยู่ในใจมึงก็พูดจังเลยวะ ก็ เสร็จแล้วนายพรานก็กลับไป กลับไปเธอมีช่วงหนึ่งนายพรานเองก็ต้องยุ่งๆเพราะว่าจะต้องไปเก็บเงินไปหาเงินไปรวบรวมเงินมาก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้เข้ามาห่างหน่อยห่างหน่อย แต่นี่อุปกะนี่ก็เลย ไม่เห็นนางสาวดอกไม้วันหนึ่งนี่ก็ใจจะขาดนะคนเรามีความรักความพิลมเกิดขึ้น วันหนึ่งก็โอ้แย่ตกค่ำคืนมาโอ้ยก็แย่ จนหนักเข้าหนักเข้าพิษรักพิษพิลมทั้งหลาย จนพลอยทำให้อุปกะนั้น ป่วยใจก็เลยกลายเป็นพลอยป่วยกายนอนสม อยู่ อยู่สภาพนั้น วันหนึ่งในพราน ผู้เป็นพ่อนางสาวดอกไม้ก็มาเอ๊ะ วันนี้ไม่เห็นท่านอุปกะนั่งบำเพ็ญพจน์บำเพ็ญเลยที่อยู่ไหนเดี๋ยวมองหาเอ๊ะเดินอ้อมๆดูหรือว่าท่านไปในป่าตรงนู้นมองหาก็ไม่มีก็เลยกลับขึ้นมาบนอาสมอีกทีหนึ่ง เปิดอาสมเอ้า อาจารย์ อาจารย์เป็นไร อาจารย์เป็นไรนี่ คือสภาพอุปกะเนี่ยป่วยใจนอนสมเลยไม่ลุกโอ้โห ด้วยความเป็นนักพรตผู้ทรงศีลทรงธรรมถึงแม้จะเป็นอย่างไรก็ยังเป็นผู้กล้าหาญเสมอ มิสามารถปิดบังความไหนได้เพราะว่าถ้าหากเก็บต่อไปตัวเองน่าจะแย่ลงความน่าจะเสื่อมไปหมดวิชาอาคมน่าจะเสื่อมไปหมดเลยตัดสินใจ ลูกศิษย์ก็บอกอาจารย์ลุกขึ้นมาก่อนลุกขึ้นมาก่อนเออเออเออลุกขึ้นมานั่งเลย อ้าวฟังนะพลานเลย อาจารย์ เป็นอยู่เนี่ยก็จะบอกว่าป่วยนอกก็ป่วยป่วยในนะมากมายก่ายกอง อาจารย์เองก็ไม่เคยขออะไร แกเลยใช่ไหม โอ้ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องขอหรอกอาจารย์อยากได้อะไรบอกชี้ได้ทุกอย่าง เออ ไอ อาจารย์เองก็ไม่อยากได้อะไรหรอกในในชีวิตนี่เพราะว่ามันก็มีทุกอย่างอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้เนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยถ้าไม่สมเนี่ย อาจารย์น่าจะตายจาก ในผ่านไปนะจริงๆคงจะอยู่ตัวต่อไปอยู่ในโลกนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ยอาจารย์จะพูดอย่างนั้นผมช่วยอะไรได้หรือเปล่าครับอาจารย์บอกผมสิผมยินดี ใช่ นายพรานน่ะเป็นคนช่วยอาจารย์ได้แต่ยินดีจริงนะ โอ้ยผมเคารพอาจารย์ยิ่งกว่ามหาเทพทำไมผมจะช่วยอาจารย์ไม่ได้หรอ เออก็ดีแล้วล่ะ ก็พูดกันตรงๆไม่อ้อมนะ คือในระหว่างที่พรานไปหาป่าเอ่อหาหาล่าสัตว์เข้าป่านี่นะ อาจารย์เองก็ไม่เคยแต่ไม่เคยนะไม่เคยมีความรู้สึกอย่างนี้กับสตรีนางใดอาจารย์เป็นผู้บำเพ็ญวิชามีวิชาแปดเหาะเหินเดินอากาศได้อาจารย์ไม่ ไม่ไม่ไม่คิดเรื่องนี้แต่ทำไมไม่รู้อาจารย์ถูกชะตากับนางสาวดอกไม้เนี่ยซึ่งเป็นลูกสาวของนายพรานเนี่ยอย่างมากเลยฮะ อะไรอะไรนะอาจารย์ จริง ฟัง ชัดแล้วแหละคืออาจารย์เนี่ย ชอบและรักนางสาวดอกไม้มากเลยนะพราหมณ์พราหมณ์พอจะยกให้อาจารย์ได้ไหม เออเออ เอ อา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 จารย์อาจารย์ฉันเอาเอาอย่างนี้ได้มันมันไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่ว่าปัญหาคือว่านางสาวดอกไม้ยังเป็นสาวสำน้อยเขาก็มีแฟนนะอาจารย์ แล้วถ้าเกิด เออถ้าเขาโอเคนี่ ผมไม่มีปัญหาอาจารย์ผมไม่ได้มานั่งห่วงลุงดีที่อาจารย์ได้ดูแลผมก็ยิ่งสบายใจใหญ่ โอ้อุปกักชีวกได้ยินอย่างนั้นก็ อุ่นใจ หน้าเปลี่ยนสีอ้าสีสันหน้าผุดพองขึ้นโอ้ยมามีอะไรกินบ้างเอามาหน่อยสิเจ้าก็หิวหิวไป ฉันอะไรมาสองวันสามวันละ อ๋อมีมีมีแต่จัดแจงให้อุปกะอารมณ์ดีโอ้ยกินข้าวฉันข้าวได้เยอะ <laughs> ก็รู้สึกว่าสำเร็จไปขั้นขั้นตอนหนึ่งแหละ หลังจากนั้น นายพรานก็ลากราบลาอาจารย์ที่เป็นอุปกะนั้นกลับไป เมื่อกราบลากลับไปเสร็จก็ ก็ต้องไปไปไปเรียกลูกสาวมาคุย อุปกะก็เลยต้องไปเรียกลูกสาวมาคุย ก็ไม่อ้อมเหมือนกันคนสมัยก่อนเขาไม่อ้อมเยอะนะเขาไม่มีแม่น้ำมาให้ยกหรอก ก็เรียกลูกสาวมาลูกเอ้ย ลูกก็อยู่กับพ่อมานานแล้วพ่อก็เห็นอยู่ก็มีชายหนุ่มมาชอบหนู หนูก็น่าจะชอบรุ่นราวคราวเดียวกันเนาะลูกเนาะ มีใครที่หนูชอบบ้างไหมล่ะลูก ก็ยังไม่มีละพ่อก็มีหลายคนมาจีบอยู่แต่ว่าหนูก็ยังไม่ชอบละพ่อ อืม ฟังพ่อนะลูกชายหนุ่มมันก็เหมือนกับ ผึ้งมาตอมดอกไม้ ถ้าดอกไม้นั้นเหี่ยวเฉาไป หรือมันไม่มีน้ำหวาน หรือไม่มีสิ่งที่มันหวังแล้วเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ให้กำลังไม่ให้ ไม่ให้คุณค่าเรา อันนี้คือความเห็นและประสบการณ์ของพ่อนะ ไม่เหมือนกับผู้ชายที่ผ่านอายุมามากมายก่ายกองแล้วเป็นชายที่เลยวัยแห่งความกระหือรือกระหายในเรื่องเหล่านั้นแล้ว ถ้าเขารักเราเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาเอ็นดูเรานั่นหมายถึงเขาจะคุ้มครองปกป้องและตามใจเรามากนะลูก จ้าพ่อ เอ๊ะ พ่อกำลังพูดเรื่องอะไรจ๊ะ เออใช่ลูกลูกไม่ต้องสงสัยนะคะใช่นั่นคือเรื่องที่พ่อกำลังจะพูดกับลูกนั่นแหละ คือ พ่อ คุยกับท่านอาจารย์อุปกะมาอาจารย์อุปกะท่านป่วย อาจารย์อุปกะป่วยมากพ่อไปนั่งคุยกับท่านท่านก็เลยสารภาพความในใจให้พ่อฟัง พอสารภาพแล้วพ่อฟังแล้วก็เห็นเหตุผลและท่านเป็นคนที่ มีความกล้าหาญไม่หลอกไม่ลอกแลกคือท่านรู้สึกอย่างไรท่านก็พูดเลยพ่อก็เลยเชื่อว่าท่านอุปกะนี้มีความรักและจริงใจต่อลูกจริงๆ พ่อก็เลย ยังไม่รับปากท่านอุปกะนะ ก็เลยว่าจะมาถามลูกถ้าหากพ่อจะให้ลูกเนี่ยเลือกท่านอุปกะและไปอยู่อุปถากท่านอุปกะเป็นเป็นเมียอย่างเงี้ยเป็นอยู่กับท่านเลยเนี่ยลูกจะยินดีไหมลูกอย่างน้อยๆสุดท่านอุปกะนั้นก็เป็นครูบาอาจารย์ที่พ่อเคารพรักมาก ก็จริงๆแล้วลูกเองก็ไม่ได้คิดเรื่องนี้นะพ่อนะ เรื่องผู้ชายนี่ลูกไม่ได้คิดเลยลูกคิดแต่ว่าจะดูแลพ่อ ยังไงแค่นั้นเองพ่อถ้าถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดพ่อคิดว่าการที่ ลูกตัดสินใจตามที่พ่อมากล่าวเนี่ยเป็นความสุขของพ่อลูกก็ยินดีนะ อ่าลูกไม่มีปัญหาละพ่อ โอ้ ดีเลยอย่างนั้นแปลว่าลูกตกลงใช่ไหมลูก ก็แล้วแต่พ่อนะจ๊ะพ่อว่ายังไงลูกก็ว่าตามนั้นแหละพ่อพ่อไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ เออเออเออดีดีดีลูกโอ้ยมามาพ่อหอมทีเถอะโอ้ยดีลูกดอกไม้เอ้ยดอกไม้โอ้พ่อไม่เคยผิดหวังกับลูกจริงๆเอาอย่างนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่พ่อจะไปบอกอาจารย์นะเราไปด้วยกันเลยนะลูกนะ ได้จ้ะได้จ้ะได้จ้ะ ท่านทั้งหลาย และนั่นก็คือที่มาของ ชีวิตของอุปกะ หลังจากที่เป็นอาจารย์ดังอาจารย์ที่มีวิชาอาคมมากมาย ก็สมปรารถนาเพราะว่านางสาวดอกไม้นั้นก็ตัดสินใจทำตามที่นายพรานขอก็เลยมาอยู่กับอุปกะ เป็นเมียนะก็อยู่เป็นผัวเป็นเมียแต่นี้ชาวบ้านได้เห็นว่าโอ้ท่านอาจารย์อุปกะนี่ ไม่มีวิชาแล้วล่ะเอาเมียแล้วนี่ ไม่มีความบริสุทธิ์แล้วไม่ได้ถือพรหมจรรย์แบบเก่าก็ห่างหายไปหมดรายได้ก็ไม่มีสิ รายได้ไม่มีคนเคยมีรายได้จากการที่คนอื่นเอามาให้ เขาเคยมาไหว้มากราบมาเคารพต่อมามาเอาเมียให้เขาเห็นเขาก็เลิกเคารพสิเขาก็หายไปหมด ก็มีแต่นายพรานเท่านั้นแหละที่ไปมาไปมาก็อย่าเขาก็ชาวบ้านก็เกลียดนายพรานไปด้วยเพราะว่าหาว่าเอาลูกตัวเองมาตกเหยื่อมาอ่อยเหยื่ออาจารย์ของเขาก็กลายเป็นจำเลยสังคมไป นายพรานต่อมาก็เข้าไปในป่าล่าสัตว์แล้วก็หายไปไม่กลับมาอีกเลย ส่วนจะหายไปยังไง อันนี้ไม่เล่าต่อมาดูชีวิตของอุปกะกับนางสาวดอกไม้ ก็อยู่กันมาอุปกะก็มาแก่ก็จริงแต่แก่ได้เมียสาวก็มีความสุขแล้วก็ หนักเอาเบาสู้ไม่ตื่นเต้นไม่ย่นย่อต่องานเอาทุกอย่างทั้งทุกชนิดทำงานทุกอย่างหามรุ่งหามค่ำหามค่ำ เพื่อที่จะดูแลสาวสำน้อยนางสาวดอกไม้ให้อยู่สบาย แน่นอนที่สุดผู้ชายกับผู้หญิงเมื่ออยู่ร่วมกันมันก็ต้องมีกิจกรรมมีอะไรต่างๆจนสุดท้ายนางสาวดอกไม้ก็ตั้งท้อง ตั้งท้องเสร็จไม่นานนักนางสาวดอกไม้ก็ ออกคลอดลูกออกมา ซึ่งแน่นอนที่สุดว่า คือผู้หญิงเนี่ยนะถ้าไปอยู่กับผู้ชายแล้วอยู่แล้วลำบากไปเรื่อยๆเนี่ยมองหาความสุขไม่เจอเลยเนี่ยนะมันไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่คิดหรอกทุกคนจะคิดหมดใช่ นางสาวดอกไม้ก็เป็นหนึ่งในนั้นก็ต้องคิด และประกอบกับหลังๆมาผู้หญิงนี่พอมีผัวแล้วเนี่ยนะมันแปลกเหมือนกันมันจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่ามันจะมีเสน่ห์แบบยั่วยวนพวกผู้ชายอื่นๆอยากได้ มันเหมือนเพลงของ พรศักดิ์ส่องแสงนะมีเมียเด็กประมาณนั้นใครไม่เคยฟังก็ไปฟังดูเนาะมีเมียเด็กเป็นอย่างไร ท่านว่ากามคุณนั้นดีดีแต่ดีตอนแรกเท่านั้นเอง หลังจากนั้นมันแย่เลยนะแย่ทั้งชีวิตท่านผู้ฟัง ใช่แล้วท่านผู้ฟัง ด้วยเหตุผลหนึ่งด้วยก็คือนางสาวดอกไม้นี่มองว่าอุปการไม่มีวิชาแบบเก่าพ่อตัวเองไปหาเข้าป่าก็หายไปเลยแล้วก็ไม่มีวิชาพอที่จะไปคุ้มครองรักษาก็โกรธอุปการในส่วนหนึ่งส่วนที่สองคือเริ่มมีใจให้กับชายหนุ่ม ในหมู่บ้านที่เคยจีบกันมาก่อนด้วยส่วนหนึ่ง แล้วตัวเองก็มีลูกชายหนุ่มคนนั้นก็บอกว่าไม่เป็นไรมีลูกก็เลี้ยงได้แต่ว่าให้ไอ้แก่นั่นมันไปตายที่ไหนก็ไปเดี๋ยวพี่จะดูแลเองลูกอ ของน้องเนี่ยพี่ดูแลได้ว่าอย่างนั้นชายหนุ่ม นางสาวดอกไม้จะทำยังไงดีให้ตาแก่อุปการเนี่ยมันไปไหนทีก็ใช้วิธี กล่อมลูกเย้ยกล่อมลูกเย้ยเอ้ยนอนนะลูกเอ้ยเอออย่าไปเป็นโตขึ้นมาจะได้เป็นเจ้าเป็นนายจะได้มีเงินมีทองไม่ใช่แก่มาหาขอกินขอทานอาศัยศรัทธาชาวบ้านหาเลี้ยงผู้อื่นหนักเข้ากามขึ้นหัวลามกขึ้นหัว นะไม่เจียมตัวไม่ได้เจียมสภาพพูดไปประมาณนี้แหละพูดไปแต่นี่อุปกะมาอยู่ใต้ถุนบ้านเอาจัดฟืนอยู่ก็โอ้ฟัง คนเราฟังทุกวันฟังทุกวันตัวเองเคยเป็นที่เคารพสักการะถูกสาว รุ่นละอ่อนรุ่นลูกมานั่งแซมแซะกล่าวกระทบกระเทียบตลอดทุกวันเกิดท้อจิตเกิด ไม่ไหวจนมาวันหนึ่งอุปกะกลับมาเห็นสาวดอกไม้เมียตัวเองเนี่ยคุยกับชายหนุ่มหัวเราะต่อกระซิกกระซี่มีความสุขอุปกะเมื่อเห็นเช่นนั้นตอนแรกก็โกรธมากก็จะไปฆ่าทั้งคู่ให้ตายเลย แต่ด้วยเหตุผลที่อุปกะนั้น เป็นผู้ปฏิบัติมาก่อนความยับยั้งชั่งคิดก็ยังพอมีก็เลยได้หยุดยับยั้งไว้แล้วก็หันหลังให้กับ นางสาวดอกไม้กับลูกตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา และนี่ก็คือเรื่องราวของ อุปกะ ชีวก หรือ ถ้าบางตำรา บางเรื่องที่มีการเขียนไว้ก็ จะพูดถึงว่าอุปกะนี่เป็นนักบวชแบบ นุ่งลมห่มฟ้า ก็หมายถึงเป็นชีเปลือยนั่นแหละท่านทั้งหลาย แกะดำ คัมภีร์ชีวิตก็คงต้องขอจบเรื่องราวของอุปกะชีวก ไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ในตอนต่อไปค่อย ติดตามกันต่อว่าจะเป็นตอนไหน ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นกับท่านผู้ฟังทุกทุกท่านมีโชคมีชัยกันทุกทุกคนสาธุสาธุสาธุ